สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมา <coughs> อัปเดตความสัมพันธ์เขาเรียกว่าสถานการณ์ของความสัมพันธ์ค่ะ ความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์ของคุณนี้ ควรไปต่อหรือพอแค่นี้คะ มาดูกันว่าความสัมพันธ์นี้ควรไปต่อหรือพอแค่นี้ มากันที่ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ เรามาดูกันว่า ความรักของคุณ สถานการณ์ของคุณ คุณจะตัดสินใจไปต่อหรือพอแค่นี้ ไพ่เป็นเพียงแนวทางชี้แนะ ไม่ใช่ชี้นำ ชี้แนะค่ะ ถ้าคุณอยากจะ ให้ไพ่ช่วยชี้แนะ จริงๆกับทุกๆสถานการณ์ของคุณเนี่ย คุณก็รับทราบรับรู้กับสถานการณ์ที่คุณเป็นอยู่แล้วล่ะสำหรับรักที่มีประเด็นรักที่มีปัญหาหรือรักที่ไม่ค่อยดีนะคะ คนที่เกิดอยู่ในสถานการณ์ของคนที่แบบรักไม่ดีอะไรอย่างนี้ ถ้ารักดีๆก็มันก็ไม่ต้องมาตั้งคำถามว่าควรจะไปต่อหรือพอแค่ไหนนึกออกไหม นะจ๊ะอ่ะน้ำกรกฎเป็นพิจิกค่ะ ควรไปต่อหรือพอแค่นี้คะ The World อ่ะมาดูกันซิว่า ควรไปต่อหรือควรพอแค่นี้ โอ้โห โหโหโห แต่ละตัว แต่ละตัว แต่ละมื้อ แต่ละเดย์ของอาจารย์รู้ไหมว่า อาจารย์ใครอยากได้แมวบ้างคะ อาจารย์จะเอาแมวไปปล่อย อาจารย์ไม่อยากได้แมวแล้วค่ะ แมวดูดื้อวุ่นวายทั้งวันเลยค่ะ ใครอยากได้ติดต่อมา อ่ะ มา น้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ เรามาดูสถานการณ์ของความสัมพันธ์ ว่าคุณควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ไพ่แสดงออกถึงการไปไปกับกับไพ่แสดงออกถึงการหวงแหนบางสิ่งบางอย่างทั้งทั้งที่ เขาไม่เลือกเราหรือเราเองก็ยังไม่ได้เลือกเขา หรือความสัมพันธ์ที่มันวนเวียนซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้ มันเหมือนกับคุณอาจจะเกิด อารมณ์รัก อารมณ์ใคร่อารมณ์หึงหวง อารมณ์อยากจะมีความสัมพันธ์นี้ไว้ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เอาแมวไปไปไกลๆไปไปไกลๆหมามาจะทำงาน มีอารมณ์ของความรู้สึกถึงการคาด คาดหวัง ยังหวงแหนอยู่ ยังต้องการอยู่ทั้งทั้งที่บางคนนะคะ เข้าไปอยู่ในรักซ้อนไหม หรือเข้าไปอยู่ในกรณีรักที่เราก็เลือกเขาไม่ได้ เขาก็เลือกเราไม่ได้หรือเปล่า มันเป็นกรณีนี้ไหม คือเรารู้กันอยู่เต็มอกว่าเราสองคนมิอาจเลือกกันได้ หรือเขาก็ไม่เลือกเรา เราก็ไม่เลือกเขารออะไรอยู่คะ เออ มันเป็นสถานการณ์ที่ดูรอรอดูเก๊กเก๊กกักกักเก็บไว้ ดูเบื่อเบื่อในนายด้วยล่ะ ออกอาการของคนที่เบื่อนะ ไม่ใช่ว่าไม่เบื่อ เออ มันอยู่ในภาวะที่ดูนิ่งๆเฉยๆ อาจจะเป็นคนที่ไม่เปิดใจก็ได้ เขาไม่เปิดใจความจริงกับเราฐานะสถานะทาง ทางการคบกันเราไม่มี บางคนเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นเพื่อนร่วมรุ่น เป็นเพื่อนกัน ในที่ทำงานเป็นเจ้านายลูกน้อง คุณอยู่ในอาการของการ ที่เบื่อเต็มทนมั้ง เบื่อแล้วไม่อยากอยู่กับตรงนี้แล้ว อยากหลุดพ้นจากวังวนเหล่านี้ อืม มันดูหมดไฟไหม ในความสัมพันธ์นี้ดูหมดไฟไหมคะ <laughs> หมดไฟหรือหมดใจ เออหมดไฟหรือหมดใจ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยยัง ไฟ ไฟของความต้องการยังมีอยู่ ยังหวงแหนอยู่ ยังรักอยู่ หมดไฟหรือหมดใจ มัน มันดูเบื่อหน่ายอะ อารมณ์ของคุณดูเบื่อหน่ายไปหมดในความสัมพันธ์นี้ค่ะ เจอสถานการณ์ใดมาเหรอ รักนี้ท่านได้แต่ใดมา อืม หรือว่าไม่อยากจะ ไปต่อ ไม่อยากจะพยายาม ไม่อยากจะรับฟัง บางทีคุณสองคนอาจจะไม่ยอมฟังกันอีกแล้วก็ได้ อารมณ์มันดูดาวดาวดูเหนื่อยเหนื่อยดูเซ็งเซ็งดูวนเวียน ดูไม่มีสถานะ ดูเหมือนไม่ไม่เหมือนกับที่คาดฝัน อารมณ์เนี้ย อารมณ์เนี้ย แต่ก็ยังไม่ได้ไปจากกันเป็นไหม อารมณ์ของคนที่แบบมันไม่มีความสุขอีกแล้วนะ แต่ก็ยัง มีความคาดหวังยังวาดวิมานไว้ว่าเราจะไปกันต่อได้ หรือว่าเรายัง มีความลุ่มหลงในอะไรบางสิ่งบางอย่าง บางทีเราก็ไม่พิจารณาว่าความสัมพันธ์เนี้ยในความเป็นจริงอ่ะมันเป็นอย่างไร เออ มองถึงความเป็นจริงว่า ความสับสนน่ะ เกิดความสับสนไม่แน่ใจ ไม่รู้จะเลือกทางไหนดี มีการวาดฝันไว้มากมาย แต่ก็ไม่กล้าเผชิญกับความจริง ถ้าเรา ถ้าเราตัดไป บางครั้งความผูกพันความทรงจำดีๆในอดีตมันยังดูสวยงามอยู่ค่ะ เออ ยังมีหวังทั้งๆที่เริ่มไม่ใช่แล้วอะ เราไม่ยอมรับความจริงไหม เราหลอกตัวเองอยู่หรือเปล่าคะ เป็นอารมณ์ของการไม่ ไม่ยอมรับความจริง อืม เอ่อ ควรจะไปต่อไหมเหรอ อืม ถามว่าควรไปต่อไหม ไพ่รวมๆไม่ควรค่ะ ไม่ควรไปต่อ ไม่ควรที่จะ มา ไม่ควรที่จะมาวาดหวังกับความสัมพันธ์นี้อีกแล้ว ไพ่บอกว่าให้คุณกลับมายืน อย่างสง่างาม เห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น ไม่ใช่การประชดประชันนะ แต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่เติมเต็มแล้วอะ มันสื่อถึงความรักที่ล้มเหลว อืม เดินออกมาอย่างมั่นใจ ไพ่บอกว่าเดินออกมาอย่างมั่นใจอย่างเต็มภาคภูมิว่าฉันจะ ไม่ยอม อยู่ตรงนั้นอีกแล้ว มันมีความเครียด มันมีความทุกข์ มันมีความเสียใจ มันมีความกดดัน มันมีความคาดหวัง มันมีความหึงหวง มันมีทุกอย่างในเนี้ย ทีนี้ไพ่เตือนว่าในเมื่อคุณรับรู้เรื่องราวของความรักไม่มีสถานะ ความสัมพันธ์ที่ไปกันไม่รู้บางทีก็ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรกันเหมือนกันนะ เออ มันเต็มเหมือนเหมือนเต็มที่แล้วนะ มันอยู่ในอารมณ์ของการยังไม่ปล่อยวาง แต่ก็เต็มที่กับความรู้สึกนั้นแล้ว อืม มันเต็มที่กับความรู้สึกแล้ว แต่ไม่ปล่อยวางไหม ยังหวงแหนไหม ยังเก็บกอดไว้ไหม ยังกักกักอยู่ไหม เออ ถามว่าควรจะไปต่อไหม ไพ่บอกไม่ควรเลยค่ะ ไม่ควรไปต่อ แต่ว่ามันอยู่ที่ตัวคุณเองว่าจะตัดสินใจ judgment คือการปลดปล่อย คุณจะปลดปล่อยตัวคุณเองจากความสัมพันธ์นี้ได้หรือไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ปลดปล่อยไปแล้ว ก็วนกลับไปอยู่ที่เดิม อือฮึ บางครั้งคุณลืมไหมว่าคุณมีโอกาสใหม่ๆในชีวิตหลายๆอย่าง ความรักเอ่ยด้วยตัวตนของคุณน่ะเป็นคนมั่นอกมั่นใจ เป็นคนมีความรู้ เป็นคนมีความสามารถ เออ มันมีอะไรหลายๆอย่าง ทำไมถึงรังเลคะ รังเลจะเดินออกมาดีหรือจะอยู่ต่อดี คุณอาจจะต้อง ยอมตัดใจ ถ้ามันไม่สุขจริงๆนะ ถ้าคุณอยู่ในสภาวะที่คุณไม่สุขอีกแล้ว อยู่ต่อก็เฉยๆ จะไปก็กลัวสูญเสียบางอย่าง ทั้งที่สิ่งนั้นไม่ได้มีค่าสำหรับตัวคุณเอง ใช่ไหม ถามตัวเองแล้วตอบตัวเอง ถ้ามันไม่สุข ถ้ามันไม่สุขก็ควรไป ไม่ควรไปต่อหรอกค่ะ แล้วก็พร้อมใจที่จะเดินหน้าไป นะคะ โอเคไหม อืม ถ้าต้องลองถามใจตัวเองดูนะว่าอยู่ตรงนั้นแล้วคุณเต็มใจที่จะทนหรือเปล่า มีไว้ทำอะไร ถ้าเลิกเราจะเจอกับอะไร เขายังรักคุณอยู่ไหม เรายังยินดีที่จะอยู่ตรงนี้ไหม พร้อมจะทนอีกไหม นั่นแหละคำตอบ ว่าคุณจะอยู่หรือคุณจะไป แต่ไพ่โดยรวมๆนะ ไปเถอะ ไปเถอะ ไปเถอะทั้งคู่ <laughs> ไปเถอะค่ะ แล้วคุณจะเจอสิ่งดีๆ ไพ่โดยรวมๆบอกแบบนั้น เพราะว่าตอนที่คุณเข้าไปในความสัมพันธ์ตั้งแต่แรกแล้วว่ามันเป็น lover ใครบางคนอาจจะมีเจ้าของแล้ว หรือรักครั้งนี้มันไม่ได้มีกันสองคน คุณจะหาความสุขกับรักที่เป็นรักที่ไม่ได้มีกันสองคนได้จากไหนก่อน ได้จากไหน คุณคิดว่ามันเป็นความสุข คุณคิดว่าเออเราทนได้เราไม่เป็นไร แต่จริงๆแล้ว คุณคิดไหมว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นเติร์ดแบบนี้มานานแค่ไหน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตคุณเลยค่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับ กับ ความรักนี้ มันอาจจะดูสวยงาม มันอาจจะดูสวยหรู มันอาจจะดูมีความสุขในช่วงแรกๆ ช่วงแรกๆมันมันโอเคนะ ใช่ มันดูดีมากเลย มันอาจจะตอบโจทย์คุณมากในช่วงแรกๆ เป็นความหลงไหล เป็นความรู้สึกของคนที่ ที่มัน มันไม่ควรจะเจอแบบเนี้ย เออ แต่คุณ ทนกับสถานการณ์และคุณได้อะไรกับความสัมพันธ์นี้ ต้องดูตรงนั้น ถ้าคุณมีความสุขก็ไปต่อ แต่ถ้าคุณไม่สุขก็ถอยออกมาซะแค่นั้นเอง ง่ายๆ อ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ